เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยค่ะ อแมนด้า ออบดัม พกความมั่นใจก้าวเท้าขึ้นประกวด Miss Universe ปี สองพันยี่สิบ เพื่อชิงมงกุฎที่ หกสิบเก้า ณ รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา เธอเป็นตัวแทนสาวไทยได้สร้างเสียงกรี๊ดจากแฟนนางงามได้ไม่น้อยนะคะ เมื่อปรากฏตัวบนเวที และก็เข้าสู่รอบ ยี่สิบเอ็ด คนสุดท้ายค่ะ ทำเอาแฟนนางงามชาวไทยใจไม่ดี เมื่อชื่อของอแมนด้าถูกประกาศเป็นลำดับที่ สิบเก้า จาก ยี่สิบเอ็ด คนนะคะและการเดินรอบชุดว่ายน้ำที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงค่ะ สาวไทยกับชุด two piece สีแบบนี้นะคะ สีอมฟ้าฟ้าก็ยังคงหวดอุ่นหุ่น เอว เอส ของเธอได้อย่างชัดเจน สามารถพาเข้าสู่รอบ สิบ คนสุดท้ายไปได้ค่ะ ตัวแทนสาวไทยก็เรียกว่าไม่ทำให้แฟนนางงามผิดหวังนะคะ ชื่อของอแมนด้าก็ถูกประกาศให้เป็นลำดับที่ เจ็ด จาก สิบ คน พร้อมกับการเดินรอบชุดราตรี
อแมนด้าปรากฏตัวในชุดสีฟ้าเลื่อมน้ำเงินนะครับ ชื่อชุดว่าอันดามันครับ โดยออตคูทัวร์ชุดนี้เนี่ยแสดงถึงจิตวิญญาณของสาวชาวเกาะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านเกิดของอแมนด้าคือเกาะภูเก็ต รอบชี้ชะตานางงามก็มาถึงครับ เมื่อพิธีกรประกาศรายชื่อ ห้า คนสุดท้าย ปรากฏว่าไม่มีชื่อของอแมนด้า ออบดัมทำให้เธอสิ้นสุดการเดินทางในเวที Miss Universe แค่รอบ สิบ คนสุดท้ายเท่านั้น ในความผิดหวังของแฟนนางงามชาวไทย เราทุกคนก็ยังมีกำลังใจให้อแมนด้า ออบดัมครับ รวมถึงคนในวงการบันเทิงด้วยไม่ว่าจะเป็นหญิงรัฐา ตั๊กสิริพร แก้มวิชญานี และอดีตนางงามอย่างชามโอสถานนท์ซึ่งทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าอแมนด้านั้นทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม และเธอคือสาวงามอันดับหนึ่งในใจคนไทยทุกคน
หลังจากการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ได้จบลงนะคะ ทางคุณปุ้ยปิยาพรผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand ก็ได้เปิดใจทันทีกับทีมข่าวของ True Insight เอช ดี ยอมรับค่ะว่าเสียใจ แต่มันคือการแข่งขันและอแมนด้าก็ทำได้ดีเยี่ยม และจิตใจเธอก็แข็งแกร่งค่ะ
ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็คนทั้งโลกเขาก็คงจะเห็นกันเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างกับผลการตัดสินแต่ว่าพี่ว่านะ สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือเราบอกกันไว้แต่แรกแล้วว่าเราทำดีที่สุดแล้วแล้วก็อึ้งไปนิดนึงว่าเฮ้ยไม่เข้า top ห้านี้พี่ว่ามันแปลกๆนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่า คิดไปเองหรืออวยตัวเองเนาะเพราะว่าทันทีพี่ปุ้ยเดินออกมา
ครับ
เอ็น ดี ประเทศอื่นๆก็กอดพี่นะคะแล้วก็ เอ็น ดี ชิลี เอ็น ดี เนปาล เอ็น ดี โอ้หลายประเทศเลยมากอดเลยบอกเขาแค่ไอ้ give you big hug แล้วก็บอกว่า you ทำดีที่สุดแล้วแล้ว you แบบ sorry มากกับ sorry จริงๆแต่ว่า Thailand ก็ the best เขาก็พูดอย่างนี้นะคะได้มา top สิบเป็น เอเชียที่ทะลวงเข้าไปได้อย่างนี้ก็เอานะเพราะว่าเราก็คุยกันแล้วก่อนที่จะขึ้นเวทีว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะ ไม่เสียกำลังใจ เราอาจจะเสียใจได้แป๊บหนึ่งแล้วเราไม่เสียกำลังใจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็มุ่งมั่นพัฒนากันต่อไปตอนเข้า
ครับ
top สิบเนี่ยก็เฮกันแบบมีความรู้สึกว่าวิแบบมันสุดยอดอ่ะ
ครับ
อืม แต่เราก็ทำได้ top สิบนะคะ แต่พี่ปุ้ยก็ว่าดีแล้วแหละ เราอยู่กลางดงของเรียกว่า มันสายมันเป็นดงละตินจริงๆอ่ะนะคะ
ครับ
ก็เราก็ทำเต็มที่แต่ไม่ต้องกลัวค่ะว่าพวกเราก็ไม่เสียกำลังใจแล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาต่อไป
ครับพี่ปุ้ยได้คุยกับตัวน้องด้าเองบ้างครับหลังจากประกวดจบ
ก็ส่งไลน์ไปแล้วน้องๆยังไม่ได้คุยค่ะ เพราะว่าน้องก็คงจะยังยุ่งอยู่หลังเวทีค่ะ แต่ว่าเชื่อเถอะอแมนด้าแกร่งและอแมนด้าก็เป็นเด็กที่ เขามีทัศนคติที่ดี ก็พี่ปุ้ยจะเดินทางออกจากที่นี่วันที่ สิบเก้า ตามแผนเดิม แล้วก็ถึงเมืองไทยประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด เอ๊ะ ยี่สิบ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย น่าจะ ยี่สิบ มั้ง
ครับ
นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการเก็บตัว ควอรันทีน สิบสี่ วันค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะครับส่งกำลังใจนะครับพี่ปุ้ยครับ
ขอบคุณค่ะ น้องมิกขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อแมนด้า ออบดัม หรือ อแมนด้า ชลิสา ออบดัม นะคะ สาวสวยที่มาพร้อมกับแววตาอันทรงพลังในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เธอเป็นสาวลูกครึ่งไทยแคนาดาค่ะ ซึ่งคุณพ่อของเธอเป็นชาวแคนาดาเชื้อสายดัตช์นะคะ ส่วนคุณแม่ก็เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน เธอเกิดและใช้ชีวิตอยู่ในจังหวัดภูเก็ต จนเรียนจบเกรด สิบสอง จากนั้นได้บินไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีด้านการจัดการและบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยโทรอนโตประเทศแคนาดา และได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาครองด้วยค่ะอแมนด้า ออบดัมนั้นเข้าสู่วงการนางงามจากการประกวด Miss Thailand World ในปี สองพันสิบห้า เธอได้ผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย และได้รางวัลพิเศษนางงามสุขภาพดี และนางงามที่มีทักษะด้านการเดินแบบ
ในปีถัดมาแมนด้านะครับคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์จังหวัดภูเก็ตไปครอง พร้อมทั้งเข้าประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบหก และเธอก็สามารถคว้าตำแหน่ง Miss Rising Star จากเวทีนี้ได้ จึงทำให้เธอนั้นได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด ทำให้เธอมีผลงานทางการแสดงไม่ว่าจะเป็นฟ้ามีตา คิวปิดตัวกวนป่วนรัก นักสู้สถานฟ้า เจ้าสาวจำยอม และระบำมารครับ ซึ่งผลงานทางการแสดงของเธอเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่ผลงานด้านเวทีขาอ่อนของอแมนด้าก็กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง เมื่อเธอไปคว้าตำแหน่ง Miss Tourism Metropolitan International สองพันสิบหก ที่ประเทศกัมพูชาครับ
M U T เก้าสิบเจ็ด Amanda Obdam. I am twenty-seven years old and I am from Phuket.
อแมนด้า ออบดัมกลับมาทวงบัลลังก์ความงามอีกครั้งในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ โดยเธอนั้นได้ตอบคำถามในรอบออดิชั่นจนทำให้คณะกรรมการลงความเห็นว่าเธอคือหนึ่งใน ห้า Golden Tiara ผ่านเข้าสู่รอบ สามสิบ คนสุดท้ายอัตโนมัติ แต่การชิงมงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อมีคู่แข่งที่น่าจับตา อย่างวีนาปรินาสิงห์หรือพรฟ้าปุณิการ่วมด้วยนะคะ แต่บทสรุปของการแข่งขัน อแมนด้า ออบดัมก็แสดงให้แฟนนางงามชาวไทยได้เห็นแล้ว ว่าเธอนั้นเหมาะสมกับตำแหน่ง และมีความพร้อมที่สุดในการไปต่อสู้กับสาวงามจากทั่วทุกมุมโลก ในฐานะ Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ความภาคภูมิใจนี้ก็ยิ่งทวีคูณขึ้นเมื่ออแมนดาสร้างผลงานโดดเด่นแทบไม่มีที่ติในเวที Miss Universe สองพันยี่สิบ ในสหรัฐอเมริกา จนทำให้ทั่วโลกเห็นแล้วนะคะว่า Thailand คือสายสะพายนางงามที่แข็งแกร่งไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ